สวัสดีค่ะ ไลล่ากับช่วง LailaTalkPodcast นะคะ สำหรับวันนี้นะคะกับคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะแยะมากๆเลยนะคะว่าจำเป็นหรือไม่อยากมีบุคลิกดีต้องเสียตังเรียนนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยก็เคยบอกกับนักเรียนหรือว่าลูกศิษย์หลายๆคนไปแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นเลยนะว่าเราจะต้องเสียเงินเรียนนะคะเราถึงจะมีบุคลิกภาพที่ดูดี เราสามารถที่จะเรียนรู้บุคลิกแบบนี้นะคะหรือว่ารูปแบบบุคลิกภาพที่ดูดีได้ในหลากหลายช่องทางด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็น on YouTube นะคะเราก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะโดยจะมีผู้เชี่ยวชาญที่เขาคอยแนะนำนะคะนำคลิปเหล่านั้นเนี่ยมาให้เราดูเป็นวิทยาทานรวมไปถึงเราสามารถดึง character จากบุคคลที่เราชื่นชอบนะคะนำมาปรับใช้กับตัวเราเองได้ด้วยเช่นกันค่ะ หรือหลายๆคนที่ไปเห็นใครก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าคนนี้ดูดีจังเลยเราก็พยายามดูและพยายามซึมซับเขาว่าเอ๊ะเขามีบุคลิกแบบไหนเขาทำยังไงเขาถึงจะเป็นแบบนี้นะคะเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปแต่หลายคนค่ะมีความรู้สึกว่ายากจังเลยในสิ่งที่เราพูดคุยกันในวันนี้ว่าเอ๊ะเราจะเรียนรู้ได้จริงๆหรอเราจะทำเองเป็นได้จริงๆหรอสำหรับใครที่ รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันยากจริงๆนะคะเราก็มีอีกหนทางสุดท้ายค่ะก็คือเรียนกับผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะไปเลยค่ะเขาก็จะสามารถดูและก็วิเคราะห์ได้ว่าคุณควรจะปรับควรจะแก้ควรจะเพิ่มเสริมตรงไหนนะคะเพื่อที่จะให้ทำให้เราเป็นคนที่ดูดีขึ้นมีบุคลิกภาพที่ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นและก็มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับหนทางสุดท้ายแล้วกันนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่า ยากจริงๆการมีบุคลิกภาพที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะยากจริงๆเราจะทำอย่างไรล่ะไม่เป็นไรค่ะผู้เชี่ยวชาญยังมีให้คุณได้ปรึกษานะคะรวมไปถึงสามารถพูดคุยกับไลล่าได้เช่นกันนะคะถามคำถามอะไรต่างๆเข้ามาได้เสมอเลยนะคะอันไหนที่และตอบได้จะรีบตอบโดยทันทีเลยนะคะแล้วก็สามารถปรึกษาพูดคุยกันได้เสมอเช่นกันค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะคะแต่สัญญาว่าครั้งหน้าเนี่ยจะนำสิ่งดีๆนะคะรวมไปถึงข้อมูลต่างๆที่เป็นเคล็ดลับต่างๆเนี่ยมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในครั้งต่อไปแต่ว่าจะเป็นหัวข้ออะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบ Podcast Laila Talk episode นี้นะคะยังไงก็ฝากแชร์และกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับไลล่าด้วยนะคะ สามารถติชมแล้วก็ร่วมพูดคุยกับไลล่าได้ใหม่นะคะในคลิปต่อๆไป และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากจะติดตาม Channel ของไลล่านะคะ ก็สามารถพิมพ์ได้เลยค่ะ Laila Model Academy ค่ะ จะมีสอง Channel ด้วยกันนะคะ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ ยังไงก็มาร่วมพูดคุยกันได้นะคะ ถามคำถามต่างๆเข้ามาได้เลยนะคะ ไลล่าเห็นก็จะรีบตอบคำถามให้โดยทันทีเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะสำหรับ Podcast Laila Talk ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ